รองเท้าใหม่ล่าสุดที่เป็นที่โปรดปรานของคนไทย รองเท้ารุ่น ร้องไห้ วางขายแล้ววันนี้รองเท้าคู่นี้ทำจากหนังลูกวัวชั้นดีจากอิตาลีพื้นรองเท้า และผิวสัมผัสนุ่มสบายเมื่อสวมใส่แล้วจะรู้สึกเหมือนเดินอยู่บนปุยฝ้ายช่วยให้คุณลืมความเหนื่อยล้าที่สะสมไว้ทั้งวันแพทย์จากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยโซลต่างก็ชื่นชมรองเท้าคู่นี้ แม่ของฉันมีปัญหาเรื่องขาและเท้าในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมามักปวดเอวและขาแต่หลังจากสวมใส่รองเท้าคู่นี้เพียงหนึ่งสัปดาห์ก็สามารถเดินได้ทั้งวันโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้าและอาการปวดขาก็หายไป รองเท้าคู่นี้ผลิตจากโรงงานผลิตรองเท้าที่มีชื่อเสียงที่สุดในปูซานประเทศเกาหลีใต้ซึ่งเป็นที่รู้จักทั่วโลกในด้านการผลิตรองเท้าคุณภาพสูง รองเท้าคู่นี้ถูกออกแบบมาโดยคำนึงถึงรูปเท้าของผู้หญิงไทยโดยเฉพาะรองรับอุ้งเท้าได้อย่างสมบูรณ์แบบช่วยลดแรงกดที่เท้าแม้จะสวมใส่ตลอดทั้งวันก็ไม่รู้สึกเหนื่อยล้ายังช่วยแก้ไขปัญหาความผิดปกติของรูปเท้าและปรับปรุงภาวะเท้าแบนน้ำหนักทั้งคู่เบาเท่าไข่ไก่หนึ่งฟองทำให้เบาสบายจริงๆและมีพื้นรองเท้ากันลื่นและลดแรงกระแทกแม้เดินบนพื้นน้ำแข็งก็ไม่ลื่นพื้นรองเท้าที่นุ่มและผิวสัมผัสป้องกันการเสียดสีของเท้าและระบายอากาศได้ดีป้องกันความร้อนและกลิ่นไม่พึงประสงค์ความหนาของส้นรองเท้าเพิ่มความสูง ช่วยให้ขาดูเรียวยาว การออกแบบที่เรียบง่ายเหมาะกับการแต่งกายหลายหลายกลายสไตล์ไม่ว่าจะจับคู่กับชุดไหนก็ดูสง่างามและมีรสนิยมรองเท้าคู่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อสุขภาพของผู้หญิงและได้รับคำชมเกินคาดขณะนี้มีโปรโมชั่นลดราคาฤดูใบไม้ร่วงโดยลดครึ่งราคาสินค้ามีจำนวนจำกัดสนใจกรุณาสั่งซื้อโดยเร็วหากไม่พอใจภายใน สิบสี่ วันสามารถขอคืนเงินเต็มจำนวนได้